ต่ออีกความน่ารักของข่าวข่าวนี้ดีกว่านะครับ เมื่องานนะครับแฟนมิตนะครับของหนุ่มแจมรชตะนะครับได้ผ่านพ้นไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับที่จัดขึ้นที่เดอะมอลล์งามวงวานนะคุณผู้ชมเรียกว่าพลพรรคคนรักหนุ่มแจมเนี่ยบอกเลยว่าพาเหรดกันตบเท้าแบบว่า ดังสนั่นเกี่ยงกรี๊ดดังสนั่นฮอกันเลย เลยคุณผู้ชม
เอาใหม่ เอาใหม่ไหมห้าสี่สามสองใหม่ไหม
บอกเลยว่าตบ เรียกว่าเสียงกรี๊ดแบบว่าให้การต้อนรับหนุ่มแจมนะครับดังสนั่นฮอกันเลยคุณผู้ชม แน่นอนว่าภายในงานนี้เลยบอกเลยว่าหนุ่มแจมของเรานะครับจัดเต็มเป็นอย่างมากนะครับ มีการทั้งร้องทั้งเต้นนะ มีการร้องเล่นแล้วก็เล่นกีตาร์กันด้วยคุณผู้ชม มีการร้องเพลงนะครับทรงอย่างแบดนะที่เขาบอกว่าได้รับบอกว่าความสนใจแล้วก็เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นฮอนะคุณผู้ชม ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ภายในแฟนมิตนะครับหนุ่มแจมของเรานะครับก็ได้เล่านะครับถึงวัยเด็กนะครับ แล้วก็มีการเปิดภาพวัยเด็กแบบว่าลับๆที่ทุกคนยังไม่เห็นแต่ใครที่ได้ไปร่วมงานได้เห็นนะคุณผู้ชม และมีการเต้นด้วยครับกับเพลงจังหวะหัวใจของพี่บี้นะที่พาแฟนๆโยกย้ายส่ายสะโพกกันนะคุณผู้ชม เรียกว่าเต็มอิ่มอย่างแน่นอน และพูดถึงแขกรับเชิญแขกสุดเซอร์ไพรส์เราก็คิดว่าจะเป็นใครใช่ไหมในที่สุดนะครับก็เป็นเธอคนนี้นะครับนัก
เธอคนนี้
เธอคนนี้นัก
คือ
นักร้องลูกทุ่งสาวนะครับ ขวัญใจคนไทยมหาชนนั่นคือพี่ต่ายอรทัยนั่นเองนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้หนุ่มแจมนะครับ ก็คือแบบว่ามันได้ร้องเพลงดอกหญ้าในป่าปูน ดอกหญ้าในป่าปูนไง เป็นเพลงดังนะเพลงนี้ใครที่ไปฟังนะบอกเลยว่าเป็นเพลงที่แบบว่าคุ้นหูเป็นอย่างมากนะ อย่างที่บอกว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้นะบรรยากาศนอกจากเป็นการร้องการเต้นนะครับ ก็ยังมีเพลงนะครับที่บอกว่าสื่อความหมายทัดใจนะครับ กับเพลงแสงสุดท้ายนะครับ ที่หนุ่มแจมนะครับและเล่าถึงความตั้งใจที่เขานะครับทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวตั้งแต่ก่อนที่เหมือนกับว่ายังไม่ค่อยดังเข้าสู่วงการบันเทิงแรกๆอ่ะและตอนนี้นะครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคุณผู้ชม
อืม
เรียกว่าเราต้องปรบมือให้หนุ่มแจมจริงๆนะ และหนึ่งไฮไลท์พิเศษที่ทุกคนรอคอยนะเขาบอกว่าทำเอาแบบว่าแฟนๆหมายักษ์แล้วก็แมวน้อยนะของเราบอกว่ากรี๊ดหนักมากนะครับ เมื่อหนุ่มฟิล์มนะครับธนภัทรนะครับก็ได้หอบดอกไม้ช่อโตนะ มาเซอร์ไพรส์นะครับบนเวที เรียกว่านี่เลยมีการบอกว่าหลบๆอยู่ตอนนี้ นี่สักพักหนึ่งก็ขึ้นไปบนเวทีนะ เรียกเสียงกรี๊ดเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าหนุ่มฟิล์มอ่ะจะ up story ว่ากำลังถ่ายละครอยู่ที่ริมทะเลไม่สามารถมาได้แต่ในที่สุดก็คือสับขาหลอกในที่สุดก็มาให้กำลังใจนะครับ
อืม
ตามคาดเลยว่าเรียกเสียงกรี๊ดของแฟนคลับได้ดังสนั่นฮอกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม นอกจากนี้ยังไม่หมดนะ ยังมี moment มันแบบว่าน้ำตานองน้ำตา
ตกลงจะหวานหวานเลยน้ำตาคลอ
มา moment สุดซึ้งไงมาเปลี่ยนเป็นโหมดน้ำโหมดสุด อ้าว
เนี่ยเรายังไม่กลับมาเห็นไหม
เมื่อกี้เราฟินกับเมื่อกี้เนี่ยฟินมากเพราะว่าหนุ่มแจมอะหนุ่มฟิล์มได้เจอกันบนเวทีใช่ไหมแต่ว่าก่อนที่คอนเสิร์ตที่ fan meet เราจะจบนะเขามี moment แบบว่าซึ้งๆนะครับเพราะว่าได้เปิด วี ที อาร์ นะทำเอานะครับหนุ่มแจมนะกั้นน้ำตาไม่อยู่ทีเดียวเพราะได้เห็นภาพความประทับใจแล้วก็เห็นแฟนๆที่แบบว่าให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะแล้วก็พร้อมมอบเพลงไม่เป็นรองนะครับเป็นของขวัญแทนใจปิดท้ายงานอีกด้วยนะคุณผู้ชมใครได้ไปนะบอกเลยว่านี่เลย
อืม
ครบ จบที่งานงานนี้นะอย่างแน่นอนคุณผู้ชมส่วนใครที่รอนะครับแฟนมิตรคู่นะอย่างที่บอกว่าทั้งคู่ก็ได้ spoil แล้วว่ามีแน่นอนนะที่มาเก๊าใช่ยังไงก็ติดตามผลงานของทั้งคู่กันได้นะครับผลงานเดี่ยวผลงานคู่ไม่ว่าผลงานไหนๆเชื่อว่า อ่าทั้งแฟนคลับนะครับก็ให้การตอบรับแล้วก็รอติดตามผลงานของทั้งคู่นะครับกับผลงานของหมายักษ์แล้วก็แมวน้อยนะนี่ น่ารัก